สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮามาสิอัปเดตบักถั่วฝรั่งให้เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะเป็นมากหลายๆเฮาเก็บไปได้สองสองสามอันนั้นแล้วพุ่นน่ะเป็นมากเยอะแยะเลยพี่น้องโอ้ยมันเหลื่อมตาหาเฮาสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆบักถั่วฝรั่ง short bean นั่นนะพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะงามแท้งามว่าบักถั่วฝรั่งเฮาขึ้นมาปนกับบักถั่วฝักยาวแล้วนี่แหละพี่น้องอื้อหั่นเด้พุ่นเฮาเก็บได้สองกระแตะแล้วนะพี่น้องพุ่นน่ะมันขึ้นได้ขึ้นว่านะพี่น้องโอ้งามแท้บ่ได้ถ่ายจักเทื่อหามามาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเด้อเฮาลืมมาเบิ่งมันสองสามมื้อมามันออกหลายแท้หลายว่าพี่น้องพุ่นน่ะบักหลายๆเฮาเก็บแล้วแหละอันนี้นะเฮาค่อยถ่ายเฮาค่อยคิดออกเฮาไปกองไว้โต๊ะเฮาถ่ายลงมื้อวานนี่นี่เฮาเก็บเฮาถ่ายเป็นรูปธรรมดาลงซื่อๆมื้อวานนี่นะนี่มักถั่วฝรั่งพี่น้องมันเฮาปลูกปนกับมักถั่วฝักยาวเฮานี่แหละนี่นะแต่ว่ามันหลายหลายพี่น้องเฮาเก็บได้สองถาดน้อยนึงพุ่นน่ะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ละเห็นบ่มาดามถ่ายเมื่อวานนี่นะเฮาเก็บไปใส่เฮาถ่ายให้เบิ่งเฮาสิเอาไว้ทางทางหลังให้เบิ่งเด้อเราเก็บได้หลายปานใดเฮาสิเอาใส่รูปธรรมดาไว้ตอนคลิปสิจบนะพี่น้องเนาะประมาณนี้พี่น้องเฮาถ่ายให้เบิ่งนี่นะพุ่นนะมันจนว่าแก่เฮาลืมมาเบิ่งไว้สองสามมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แก่ไวขนาดเนาะเฮาคิดว่ามันบ่เป็นมากใบมันปกอยู่นะโอ้พี่น้องนี่ถั่วฝรั่งนะครับผมนี่มาถั่วปากสั้นๆนะพี่น้องข้าบ้านเฮาเอิ้นบักถั่วหยังบ่ฮู้จักชื่อไผฮู้จักบอกให้เด้อพี่น้องเด้อข้อยบ่จักชื่อมันบักถั่วแขกสิวะบักถั่วสั้นสิวะข้อยเลยเอิ้นบักถั่วฝรั่ง <laughs> พุ่นน่ะงามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ยพุ่นถั่วฝรั่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาหลายแท้หลายว่าพุ่นน่ะปาดโธ่พุ่นถั่วฝรั่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่พี่น้องบ่ธรรมดานี่นะพุ่นน่ะตาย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 งามแท้งามว่าพุ่นน่ะปาดงามหลายพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นดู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 มักถั่วนี่นะเบิ่งดูพี่น้องให้หลายแท้หลายว่าพี่นะนี่พุ่นน่ะเฮาเก็บไปขนาดเฮาเก็บไปแล้วได้นี่นะมันปลูกปนกันกับบักถั่วยาวอยู่นี่โอเคครับผมประมาณนี้แหละคุยพี่น้องคุณมากน้อยมันนะ thank you นะครับเด้อติดตามเบิ่งขอบคุณหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย